วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่หน้าบ้านนะครับ แล้วก็ข้างหลังนี่ครับคือรถที่มันคงจะมี hype มากสุดปี 2024 นะครับ คือ Volvo EX30 นะ จนสุดท้ายผมได้ลองนะครับที่นี่นะ แล้วก็ผมก็ไม่รู้ทำไมคนมันอยากจะรู้ว่าคันนี้เป็นยังไงทำไมหลายคนสนใจเนี่ย Volvo ตัวนี้อันนี้มาจาก G เลยนะ ก็เป็นรถจีนนะครับ แล้วก็มันก็เป็นเหมือนกับว่าพี่น้องของSmart Hashtag 1 กับ Hashtag 3 ที่ผมเพิ่งจะ test นะในช่อง main นะครับ แล้วก็ผมก็อยากจะรู้ว่าคันนี้มันเป็นยังไง เพราะว่ามันน่าจะใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า Smart Hashtag 1 นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ก็ใหญ่กว่านิดหน่อยนะ เป็นอันนี้มันจะเป็น 69 กิโลวัตต์เอาแบตเตอรี่ก็แล้วก็ 60เท่าไหร่นะ 64 หรือว่า 60จำไม่ได้แล้วเท่าไหร่ แต่ว่าเราจะวัดดูนะว่าเราได้กี่กิโลวัตต์ hour ตอนเรา test ขับนะครับ แล้วก็ คันนี้นะก็เป็น มันไม่ได้ใหญ่มากนะเนี่ย รู้สึกว่ามันเล็กกว่า ZS EV นะมั้งถ้าเทียบกับไม่รู้คนไทยเขาหรือว่าเราเป็นเล็กกว่า Model Y แน่นอน แล้วก็ข้างหลังนะครับ ผมก็ต้อง เสียบ ชาร์จ กล้องนะครับ มี 12 โวลต์ข้างหลัง มันไม่มีข้างหน้าเอ้ยเดี๋ยว นี่นะ แล้วก็ ภายในก็เป็นอย่างนี้นะครับ คันนี้อ่ะ สีเทา อ๋อมี glass roof โอเค แล้วข้างหน้าก็ จัว เนี่ย Volvo style โอเค แล้วก็ เราเพิ่งจะชาร์จ ถึง 100%นะครับ 450 กิโลเมตร แล้วก็เดี๋ยวเราจะ reset อะไรทริปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ เราก็มี car scan หน่อยมันก็ report ว่า อันนี้มันควรจะเป็น true state of charge มั้ง 97%แล้วก็มันก็โชว์อะไรข้อมูลนิดหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะ reset แล้วก็เริ่ม test นะครับ จะ test ดูว่า มันวิ่งได้ไกลแค่ไหน ใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหน แล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้อง test ชาร์จว่ามันเร็วแค่ไหนนะครับ โอเค เราจะเริ่มเช็คน้ำหนักก่อนนะครับ คันนี้มันน่าจะเป็นต่ำกว่า 2,000 กิโลนะ เฮ้ยหรือว่า โอ้เบากว่า Smart Brabus นิดหน่อยนะครับ โอเค แล้วก็วันนี้นะครับ อากาศดี 14 องศาครับ แล้วก็เรากำลังใช้ Auto Steer จะเปลี่ยนเลนเปลี่ยนแล้วโอเค โอเค แต่ว่าเหมือน Volvo คันอื่นนะครับ ผมก็รู้สึกว่า Auto Steer มันยังไงดีอะมันรู้สึกไม่ค่อยสบายนะมันบางทีมันจะโยกโยกโยกยุกยุกยุกกับ พวงมาลัย แล้วก็ เหมือน Volvo คันอื่นนะครับ ถ้าเรากำลังขับโค้งอย่างนี้นะ บางทีมันจะขับไปทางขวานิดหน่อย แล้วก็ตอนมันโค้งไปซ้าย มันก็จะไปแบบชิดซ้ายไปนิดหน่อยนะครับ พอดีว่าตอนนี้ <laughs> ผมจะโชว์มันก็ไม่ทำอะไรนะ แล้วก็โอเคเรามี auto lane change นะครับ เดี๋ยวจะ test ดูนะ แค่เปิดไฟเลี้ยวนะครับ แล้วมันก็จะเปลี่ยนเลน แล้วเราก็ปล่อยพวงมาลัยได้นะครับ มันก็เปลี่ยนเลนให้เรานะครับ แต่ว่ามันไม่หยุด ไฟมันไม่หยุดไฟเลี้ยว <laughs> แต่ว่าไม่รู้ว่าคนสังเกตไหมครับว่า user interface นะวันนี้นี่พูดไม่ได้หรอก user interface นี่นะครับ มันเหมือน Tesla นะครับ คือมันมี ความเร็วกับเกียร์กับอะไรหลายอย่างนะครับ ใน main screen ไม่มี instrument cluster นะครับ เหมือน Model 3 แต่ว่ามันเป็น vertical screen มันไม่ใช่เป็น จอที่มันนอนนะครับ แต่ว่าเขาก็คล้าย Tesla มากนะครับ ถ้าเราจะปรับ กระจกนะครับ เราก็ต้องอยู่ในจอนี่นะ มันอยู่ในจอเหมือน Tesla นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะเปิด glove box ก็เป็นปุ่มที่นี่นะครับ หลายอย่างนะครับ เราต้องเข้าไปในจอถ้าเราจะทำอะไรนะครับ เหมือน Tesla เลย <laughs> แล้วก็เราจะเปิด cruise control นะครับ มันก็มีปุ่มที่นี่ที่ gear selector เหมือน Tesla เลยครับ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นถ้าเรา activate ครั้งแรก หรือว่าถ้าเราจะ activate เริ่มนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะ resume ความเร็วเมื่อก่อนเราก็จะกดที่นี่นะครับ แล้วก็ผมก็ชอบนะเหมือน Volvo กับ Polestar นะครับ คือมันใช้ Google แล้วตอนเรา navigate ไปไหน มันก็จะคำนวณได้ว่า เราจะไปถึงแล้วก็มีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค เราใช้ 248 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะครับ แต่ว่าระยะทางนะมัน report ว่าเป็น 144.3 แล้วก็แต่จริงมันเป็น 146 แปลว่ารถคันนี้มัน underreport 1.2%ก็แปลว่าที่จริงมันใช้ 245 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะครับ มันก็ไม่ใช่จะดีมากนะแต่ว่ามันก็คงจะดีสุดนะสำหรับ Volvo มั้งโอเค <laughs> โอเค นี่เราจะ test ดูว่าถ้าเราขับ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค แล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็จะพยายามขับ 93 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ แต่ว่าปัญหาคือถ้าเราจะเพิ่มความเร็ว1นะครับ โอเค อันนี้ถ้าเรากดทุกทีมันจะเพิ่ม 5 นะครับ เออที่จริงมันใช่ มันน่าจะเพิ่ม <laughs> มันปกติมันจะเพิ่ม 5 นะ แล้วก็ถ้าเรากดค้างนะครับ มันก็จะเพิ่ม 1 แล้วเราก็ต้องปล่อยอ่ะโอเคอ่ะไม่ใช่ เราต้องการ 93 โอเค โอเค ลงไปอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่90โอเค ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดนะเนี่ย ผมกด แต่ว่ามันไม่ register ว่าเรากดนะครับ แล้วก็กลายเป็นเยอะไปอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ลดลงลดลงลดลง อ่ะเราต้องการ 93 ไม่ใช่ 92 ขึ้นไปอีก อ่ะไม่ใช่ก็โอ้ฮานี่แบบเฮ้ย คันนี้นี่โอ้โห แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ หลายครั้งผมกดนะ ผมกดแล้วก็เห็นว่ามันเด้งขึ้นมาในจอนะครับ แต่ว่าเนี่ยแต่ว่ามันไม่ทำอะไรอ่ะเนี่ยนะยังเห็นแล้วว่ามันยังกระพริบเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่เปลี่ยนความเร็ว อันนี้นี่น่ารำคาญสุดๆแล้วนะ ผมก็กดกดกดก็มันจะต้องกดแรงแค่ไหนจะต้องกด <laughs> โอ้โหมัน ผมเคยเจออย่างนี้กับเทสลาแล้วนะ ตอนเราคลิกอะไรที่พวงมาลัยมันไม่ทำตามที่เราจะต้องการ มันกลายเป็นแบบกลายเป็น ก็ คุณก็ต้องอย่าใช้ cruise control ก็จะได้ไม่รำคาญ <laughs> โอเค เรากลับรถนะครับกำลังจะ กลับไปที่เดิมนะครับ แล้วก็ผมก็สังเกตนะว่า อันนี้นะ range estimate ใน setting นะครับ มันอยู่ใน certified แล้วก็ถ้าเรา switch เป็น dynamic มันจะกลายเป็น 50 กิโลเมตรนะ certified มันเป็น 97 แปลว่า ถ้าเป็น certified มันเป็น flat มันเป็นคล้าย fixed rate นะครับ มันจะเหมือนเดิมทุกที แต่ว่าถ้าเราใช้ dynamic มันก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหน มันหนาวข้างนอกเยอะแค่ไหน มันจะเป็น GOM base นะ โอเค ต่อไปเราก็ต้องใช้ dynamic นะครับ โอเค คราวนี้นะครับเราใช้ 185 วัตต์ต่อกิโลเมตร หรือว่า corrected มันจะเป็น 183 วัตต์ต่อกิโลเมตรนะครับ ก็ ใช้ได้มั้ง เพราะมันเป็น Volvo แล้วก็เราเหลือ 13%แบตเตอรี่นะ เราต้องขับอีกนิดหน่อยนะ กว่าเราจะคำนวณได้ว่าแบตเตอรี่มันใหญ่แค่ไหนนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ขับอีกทีนะครับ แล้วก็ผมไม่ต้องฟังไปไหนเนาะ ขับช้าหน่อย เพราะว่าผมจะให้คุณดูอะไรนะ คือตอนนี้นะ ถ้าเรา navigate ไปหา fast charger เอ้ยเดี๋ยว เราก็ navigate ไป Ionity นะครับ ถ้ามันต้องการอุ่นแบตเตอรี่มันก็จะอุ่นแบตเตอรี่นะครับ เหมือน Volvo คันอื่น หรือว่า Polestar หรือว่าไม่รู้ว่า แล้วก็ผมก็ได้เช็คตัวหน้าใน Car Scan นะว่ามันเป็น 26.5 องศานะ ส่วนใหญ่นะตอนเราขับคันนี้นะมันจะอยู่ประมาณ 26 ถึง 30 องศาขึ้นอยู่กับว่าเราขับเร็วแค่ไหนแล้วก็มันร้อนแค่ไหนข้างนอกนะ แล้วก็ ผมจะดูอย่างนะ ถ้าเราเข้าไปในนี้นะครับ settings driving มันมี one pedal drive ผมก็เปิด one pedal drive regen ไม่ได้มันจะแรงขึ้นนะครับ แล้วก็มี performance all wheel drive อันนี้นะครับ มันจะถ้าเราเปิดนี่นะครับ มันจะทำให้มันเร็วขึ้น มันจะพยายาม ขับเร็วขึ้น แต่ว่ามันจะใช้ไฟฟ้ามากขึ้นนะครับ แล้วก็ผมก็สังเกตนะว่าถ้าเราใช้ performance mode นี่นะ ตอนเราเร่งนะถ้าเราเหยียบอย่างนี้นะมันจะ instant แต่ว่าถ้าเราจะปิดนะครับ ถ้าเราเร่งอ่ะมันจะรู้สึกช้านิดหน่อยกว่ามันจะเริ่ม ขับเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะถ้าเราใช้ performance mode นะ Regen มันจะเบาลง ถึงแม้ว่าเราเปิด one pedal drive นะครับ ผมก็กะว่า performance mode เนี่ยนะมันคงจะ ใช้มอเตอร์ 2 อันพร้อมกัน แล้วก็อาจจะเปลืองไฟฟ้า แต่ว่าถ้าเราใช้ หรือว่าถ้าเราปิดอันนี้นะครับ มันอาจจะประหยัดไฟฟ้าหน่อย แล้วก็พยายามใช้หนึ่งมอเตอร์มั้งแต่ว่าไม่รู้นะ มันก็ยังกินไฟฟ้าเยอะอะ Volvo คันนี้อะ เออ ผมเจอปัญหานิดหน่อยนะ อันเนี้ย คุณอาจจะไม่รู้ว่าคืออะไรนะ แต่ว่า <laughs> คนนอร์เวย์ทุกคนเขารู้ว่าคืออะไร Speed limit สูงสุดที่นอร์เวย์นะครับ คือ 110 เอ้ยเอ้ยโฟกัสโฟกัสเนี่ย110 นะครับ มันเป็นเร็วสุดนะ แล้วอันนี้มัน report ว่าเป็น 120มันเอามาจากไหนเนี่ย จีนเหรอเนี่ย <laughs> เรามาถึง Supercharger นะครับ แล้วก็ ที่นี่มันแคบนะเนี่ย ผมยังสงสัยแล้วว่า Tesla เขาได้ดีไซน์Supercharger นี่สำหรับ Cybertruck ไหม เออ ไม่รู้นะ แต่คราวนี้มันก็มี กล้อง360นะครับ มีแต่ Tesla มั้งที่ไม่มีกล้อง360อะ <laughs> Tesla เพิ่งจะได้ Matrix Headlights ก็อีกสัก 10 ปีมั้ง Tesla จะได้ <laughs> กล้องนี้ <laughs> โอเค แล้วก็เนี่ยเราเหลือ 7 กิโลเมตร 3%นะครับ แล้วก็เราก็ต้องเข้าไปในนี่โอเค เดี๋ยวเราให้มันหายไปเฮ้ย ทำไมขึ้นมาอย่างเงี้ย เออเราไม่อยากจะเห็นจอนี้ มันเติก มันเติกเอาไปเอาไปยังไงนะ มันฮะทำยังไงให้มันหายไปอ่ะ เพราะว่าถ้าเรากดนี้เราอยากจะเห็นข้อมูล ที่มัน ฮะนี่บอกเฮ้ย ต้องทำยังไงอ่ะ ต้องขับไปข้างหน้าอี นั่นนั่น โอเค โอเค เราจะได้เช็คดูว่า เอ้ย ไม่ใช่ car status แล้วก็เข้าไปนี่ โอเค 3%แล้วก็เนี่ย เราจะ เช็คดูว่ามันเป็นเท่าไหร่นะแบตเตอรี่นะครับ อ๋อ เรามี 65.4 กิโลวัตต์ hour Smart นี่มันเป็น 63.1 แปลว่ามันเป็น 2.3 กิโลวัตต์ hour มากกว่านะครับ แล้วก็ Smart นะ ถ้าเราdischarge ไปถึงแบตเตอรี่ต่ำมากนะ มันจะชาร์จช้า แล้วเราน่าจะ test ดูว่า Volvo มันจะเป็นเหมือนกันไหม แล้วตัวนี้เราชาร์จเร็วแค่ไหน เราไม่รู้ เพราะว่ารถมันไม่โชว์ <laughs> มันไม่โชว์ว่าเราได้กี่กิโลวัตต์ แล้วมันก็ไม่โชว์กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันไม่โชว์อะไรสักอย่างนะครับคราวนี้นะ แต่ว่าเราก็เห็นในแอปว่ามันเป็น 19 กิโลวัตต์โอเค แล้วก็ Car Scan นะก็ report ว่าเป็น 19 กิโลวัตต์เหมือนกัน อ่ะ ก็แปลว่าคันนี้มันก็ชาร์จช้าเหมือน Smart นะครับ โอเค หลังจากชาร์จสัก 2-3 นาทีนะครับ มันก็บูมขึ้นไปถึง 152 กิโลวัตต์นะครับ อันนี้มันจะเร็วกว่า Smart นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้อง test ดูนะ 1,000 กิโลเมตร challenge มันจะเร็วกว่าไหม โอเคนี่ผมจะ test เสียงนะครับ อันนี้เป็น Harman Kardon Speaker นะ แล้วก็ผมก็มี Rode Wireless Pro นะครับ แล้วก็ถ่ายสเตอริโอนะครับ เราก็จะได้ยินว่าเนี่ยตอนนี้มันอยู่ข้างนี้ แล้วก็อันนี้ไปอยู่ข้างนี้นะครับ แล้วก็ ผมก็จะพยายามฟังเพลง แต่ว่าปกติผมจะใช้ USB stick แล้วก็มันก็จะมี uncompressed wave file อยู่นั่นนะครับ แต่ว่าคันนี้มันอ่านไม่ได้นะครับ เหมือน Pulse แต่มันก็ใช้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องใช้มือถือแล้วก็เปิด Bluetooth แล้วไม่รู้ว่ามันใช้ codec อะไรบ้าง มันจะมี compression แล้วไม่ตลอดใช้ Bluetooth นะว่าเราก็จะได้ยินหน่อยว่า stereo เนี่ยมันดีไหมครับ โอเค เปิด อันแรก เฮ้ยทำไมมัน โอเค โอ้ ผมชอบเบสนะ เฮ้ยแต่ว่ามันมีคลิกๆนิดหน่อยนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามัน เสียงมันอยู่ center เยอะไปหน่อยนะครับ ถ้าเราเข้าไปนี้นะเราก็เปิด surround นะครับ เข้าไปใน settings sound แล้วก็ Quantum Logic surround เปิด high มันจะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ โอเค อันนี้มัน capture ไม่ได้แต่ว่ารู้สึกว่ามันมีเสียงมาจากข้างหลังเนาะนะครับ เป็น surround แต่ว่ามันทำให้ mid bass มันเบาลงนิดหน่อยนะครับ ถ้าเป็น mid นี่ก็เป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็ low แล้วก็ off ถ้าบอกว่า off มันก็ยังใช้ได้ มันเสียงมัน clean สุดแล้วนะครับ โอเค เปลี่ยน song โอเค ต้องเข้าไปใน BT Media อันนี้ก็จะฟังเบสเป็นยังไง แล้วก็เสียง ผมก็มันก็เคลียร์ดีนะครับ เสียงนี่ชัดดีนะ ดีมากเลยนะครับ ถ้าเทียบกับรถคันอื่นที่ผมได้ test นะ แล้วก็เนี่ยเบสแรงดี เกือบจะแรงไปแล้วครับ mid bass ก็ดีนะ นั่นดีชอบนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะดังไปนิดหน่อยสำหรับผมนะ ผมคงจะเข้าไปใน equalizer แล้วก็เอาเบสลงไปนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าอยากจะฟังว่ามันเท่ากันไหม ใช่ รู้สึกว่าเบสมัน linear นะครับ โอเค Light Boys Run away ถ้ามันไม่เขียน type นะนี่มันจะเป็นแค่อะไรไม่รู้ FD อะไรไม่รู้
Are you listening? 'Cause I don't wanna waste your time.
โอเคอ๋อ
Giving in.
เสียงดีมากเลยครับ
Lose it, babe, we'll be alright.
โอเค เพลงนี้ผมจะฟังดูว่ามันมีอะไรที่มัน สั่น มันจะเป็นเสียงอะไรจากประตู ส่วนใหญ่มันจะประตูนะ เบสมันจะทำให้ ประตูสั่น แล้วก็ได้ยินเสียงแบบตูตูตูอะไรนะ จะดูนั่นเป็นยังไงนะครับ อ๋อไม่เป็นเลยนะ ดีมากเลยอ๋อฮะโอเค เพลงสุดท้าย โอ้โห แบบ สเตอริโอเนี่ยเบสมัน deep นะครับ ผมชอบนะ โอ้ โอ้โห แล้วก็รู้สึกว่าไมโครโฟนเนี่ยไมโครโฟนใหม่ที่ผมกำลังยืมนะ ผมกำลังจะซื้อนะครับ Rode Wireless Pro มันจะ pick up มันจะ capture deep bass มากกว่าไมโครโฟนเก่า ก็แปลว่าที่คุณได้ยินตอนนี้อ่ะมันก็จะใกล้แบบความจริงแล้วนะครับ
Hiding from what you wanna say. All the games you play. I'm still waiting. Evening fades into the dawn.
แต่ว่าถ้าเป็นผมนี่ผมคงจะ ใช่ ผมว่าเบสมันดังไปนิดหน่อย
Let's
แต่ว่าไม่เป็นไร ถ้ามันดังไปเราก็ลดลงได้ แต่ถ้ามันน้อยไปแล้วเราเพิ่มมันส่วนใหญ่มันจะไม่ดีมันจะมีclipping นะครับ โอ้ โอเค อ๋อบอกว่าเสียงดีมากแล้วนะครับ กับ Volvo น่ะประทับใจแล้วนะ ว้าวเลยอ่ะว่าโอเค ผมก็ได้ลองหลายคันรถโดยเฉพาะรถจีนนี่ส่วนใหญ่นี่สเตอริโอไม่ดีแล้วจาก MG อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าคันนี้นี่เพราะว่ามันคงจะเป็นรถยุโรปดีไซน์จากยุโรปเนาะสเตอริโอ Harman Kardon นี่สุดยอดเลยนะครับ โอเคคันนี้นะครับมันก็ไม่ใช่จะวิ่งได้ไกลมากนะ ที่นอร์เวย์นะครับ ราคาพอๆกันนะเราซื้อ Model 3 Long Range ได้แล้วนะครับ แล้วก็ Long Model 3นี่มันก็จะวิ่งได้ไกลกว่า ใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า ชาร์จเร็วกว่า Volvo นะครับ แต่ว่าทำไมคุณอยากจะซื้อ Volvo เพราะว่าคุณอาจจะ ไม่ชอบ Tesla อยากจะมี Stocks หรือว่าอย่างอื่นไม่ชอบ <laughs> โอเค คันนี้มันก็ดีนะครับ มันก็ขับดีผมก็ประทับใจนะว่ามันขับสบายดีนะครับ นุ่มสบายดี มันเป็น crossover มันไม่ใช่เป็นเซดานนะครับ นั่งสูงกว่านี้หน่อยนะครับ แต่ว่าก็ผิดหวังในว่ามันเก็บเสียงได้ไม่ค่อยดี แล้วก็ใช้ไฟฟ้าเยอะหน่อย แต่ว่ามันก็เป็น Volvo ทำยังไงได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ว่า โอเคเริ่มเข้าใจแล้วทำไมคนเขาบ้าคันนี้ทำไมเขาสนใจคันนี้เพราะว่ามันดีหลายอย่างนะ แล้วก็โอเคมันก็เป็นรถที่มาจากจีน แต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นแบบ สไตล์จีนเหมือน BYD หรือว่า รถที่มันเป็นจีนล้วนๆนะครับ มันจะคล้ายๆกันนะครับซอฟต์แวร์นี่น่ารำคาญหลายอย่างที่มันน่ารำคาญกับรถจีนนะครับ แต่ว่า คันนี้มันยังเป็นแบบดีไซน์ Volvo สวีเดนยุโรปแล้วก็ตอนเราเปิดประตู จับพวงมาลัยนั่งในนี้รู้สึกว่าเราใช้รถยุโรปนะครับ เราไม่ได้ใช้รถจีนนะครับ ก็ดีใครที่อยากจะได้สไตล์อย่างนี้นะครับ โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ไปกันไหมสวัสดีครับ